สวัสดีครับ หนุ่มแบคโฮตัดไม้ครับ วันนี้ไม่ได้พามาตัดไม้นะครับ วันหยุดครับต้องพักผ่อนมั่งครับ นี่ก็มาพักอยู่แบมบูรีสอร์ทครับ แบมบูรีสอร์ท อยู่เขาใหญ่ครับ เลี้ยวซ้ายประมาณ100 เมตรครับก่อนไอ้ด่านขึ้นเขา ตรงศาลเจ้าพ่อครับ มาดูบรรยากาศหน่อยนะไหนๆมาแล้วดูบรรยากาศหน่อย นะครับนี่เป็นห้องพัก ดูวิวกว้างวิวกว้าง นี่ห้องพักเป็นสไตล์ไม้ไผ่ เป็นห้องๆนะครับผมไม่ได้พักอยู่นี่หรอก นี่ผมพัก ห้องเพื่อนผมท้ายๆนู่น กางเต็นท์พักเอา นี่ก็จะเป็นห้องแอร์มีหน้าชาน ดูคนมาเยอะไหมวันหยุดอย่างนี้ เต็มนะผมถามเขาเต็มหมดทุกห้อง ผมมาก็ไม่มีห้องพัก ผมเลยนอนหลังข้างหลังนู่น เป็นเพื่อนผมมาเช่าร้าน มาเช่ากำลังจะเปิดร้านกำลังทำร้านยังไม่เปิด ครับข้างบนก็เป็นร้านอาหาร ติดตีนเขาใหญ่ตรง ก่อนถึงศาลเจ้าพ่อครับ นั่นครับ เต็มนะครับไอ้ที่ถามเขานี่เต็มหมดทุกหลังเต็นท์กลางก็เต็มบ้านเป็นหลังนี่ก็เต็มนะครับ รุ่นมากัน ก็มากันเยอะ ครับ ไอ้ตรงลานหญ้านี่เขาก็กางเต็นท์ได้ เป็นลานมีเต็นท์ ห้องน้ำก็มีนะครับห้องน้ำตรงมุมนู้น มีร้านอาหารนี่คือร้านอาหาร อาหารป่า
มองกล้องนี้มองนี้ โอเค มองข้างมองกล้องมองพื้น
น่าจะเป็นลานมีกิจกรรมกองไฟด้วย ดู รอบกองไฟ ลานการแสดง ถ้าปลดปล่อยโควิดได้คงจะมีการแสดงฮะ จุดกลางเต็นท์คนกลางเต็นท์กันเยอะเหมือนกันครับเนี่ยมาเป็นกลุ่ม มีเต็นท์ไม้ไผ่เป็นหลัง รอบ ทางนู้นก็มี ก็ดีนะครับ เป็นเต็นท์มีเต็นท์มีที่พักหน้าเต็นท์กินชมบรรยากาศ เสียดายเต็มหมดแล้ว ผมมาไม่ทัน ครับ สวยงาม นี่เพิ่งมาใหม่น่าจะกางเต็นท์ถ้าเอาเต็นท์มากางเองได้ยังว่างนะครับ แต่ถ้าเป็นเต็นท์ของเขาเอง ที่ ตรงมุมนู้นนะครับที่ตรงมุมนู้นที่เขามีเต็นท์กันตรงนั้นเต็มหมดแล้ว ในวันหลังมาวันหน้านะวันหน้ามาไม่พลาด เย็นๆคนน่าจะเยอะ เพราะเขาบอกว่าจองเต็มหมดอะครับ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ